สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้นับมีนัดไปฉีดวัคซีนเนาะค่ะเนาะ โอ้ย ตื่นเต้นพี่น้อง ทั้งตื่นเต้น ทั้งอันอิหยังบุ โอ้ บ่อยากเว้าดอก <laughs> เอาแนวที่ว่าตื่นเต้นดีกว่าเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณ 9 โมง 19 นาทีค่ะพี่น้อง นับมีนัด 11 โมงค่ะ แต่ว่านับฟ้าวออกมา เพราะว่านับย้านรถติด แต่เกินคาดค่ะพี่น้อง รถยังเคลื่อนตัวได้ดี ถ้าเป็นสมัยแต่ก่อนนี่ 9 โมงนี่ก็คือว่ารถนี่ติดบ่ขยับเลยนะคะเนาะ แต่ว่าตอนนี้รถก็ยังเคลื่อนตัวได้ดีค่ะ บ่ติด คือแล่นได้อะค่ะ แล่นได้ นับก็เลยมีนัด 11 โมง นับก็เลยออกไปตั้งแต่นี่แหละค่ะ 9 โมง เพราะว่านับได้หม่องฉีดอยู่บางซื่อเนาะค่ะเนาะ สถานีบางซื่อ ก็ไกลจากบ้านนับประมาณ ถ้ารถบ่ติดก็ประมาณครึ่งชั่วโมงฮอดค่ะ แต่ถ้ารถติดนับก็เผื่อไว้ชั่วโมงหนึ่งค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าต้องไปก่อนนัด 30 นาทีเนาะ แล้วน้องชายพาน้องสะใภ้ไปฉีดวัคซีนก่อนหน้านี้ น้องชายบอกว่าหม่องจอดรถคนมันหลายมันแน่น แต่ว่าก่อนหน้านี้ที่น้องชายพาน้องสะใภ้ไปนั่นก็คือว่า walk in เข้าไปเนาะค่ะเนาะ คนก็เลยหลาย แต่ว่าตอนนี้อะ walk in หมดไปตั้งแต่วันที่ 31 แล้ว นับก็บ่รู้ว่าคนสิยังหลายอยู่บ่ หม่องจอดรถสิยากบ่ สิมีบ่ น้องชายบอกว่าถ้าหม่องจอดรถบ่มีก็ต้องหามาจอดรอบนอก แล้วก็ย่างเข้าไปประมาณกิโลกว่าพะนะ โอ้ย ได้ยินคำว่าจอดรถไว้รอบนอก คันรถหลายจอดรถไว้ข้างนอก แล้วก็ย่างไปกิโลหนึ่ง โอ้ ตาย ได้ยินคำนี้ก็สิเป็นลมลัดแล้วพี่น้องเอ้ย ซั่วสิไปฮอดหม่องฉีด ตายสิบ่เป็นลมพอดี <laughs> แล้วคันแม่นสมัยอยู่บ้านนอกย่างเป็น 10 กิโลก็บ่ได้หวั่นเนาะพี่น้องเนาะ สมัยเป็นเด็กน้อยอยู่บ้านนอกเนาะ แม่พาย่างอันข้ามโคกข้ามอีหยังไปยามพี่น้องอันบ้านฟากท่งอีหยังซี้แหม มันก็บ่หวั่นแหละเนาะพี่น้องเด็กน้อยเนาะ โอ้ ตอนนี้ก็ได้ยินคำว่ากิโลกว่านี่ ก็คือว่าสำหรับนับตอนนี้ก็คือหว่าง 500 เมตรนี่ ยังพอไหวอยู่ค่ะ 500-600 เมตรพอได้อยู่ แต่ว่าคันเกินกิโลไปแล้วนั่นก็หอบฮาบๆ แล้วพี่น้องเอ้ย บ่ไหวแล้ว ร่างกายบ่ไหวแล้วจ้า เดี๋ยวนับไปถึงอันหม่องฉีดวัคซีนนับกะสิถ่ายคลิปอาจจะได้นิดๆ น้อยๆ มาฝาก เอาบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆ เนาะค่ะเนาะ ตอนนี้นับก็ขออนุญาตขับรถก่อนค่ะ แต่ว่าก็รถก็บ่ได้หลายดอกค่ะ บ่ได้หลายคือสมัยแต่กี้ บ่เป็นหยังก็เคลื่อนตัวได้ดีไปได้เรื่อยๆ 60-70 นี่ถือว่าไปได้เรื่อยๆ อยู่ค่ะ มาคนเดียวค่ะมื้อนี้ เพราะว่าแฟนเพิ่นติดไปต่อ ไปอิหยังก็เขาเอิ้นไปรายงานตัว ตม. สิค่ะ เพราะว่าต่างชาติเนาะค่ะเนาะ ทุก 6 เดือนหรือทุกอิหยังนี่แหละค่ะ นับก็จำบ่ได้ ก็น่าจะประมาณทุก 6 เดือนหรืออิหยังจักอย่างหนึ่งเลยค่ะ ไปรายงานตัวเนาะค่ะเนาะ ก็เลยบ่ได้มานำ นับก็เลยมาตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยค่ะ มากรุงเทพแต่เมื่อวานนี่ แล้วก็มานอนพักอยู่คืนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ คันแม่นขับรถมาจากพัทยาเช้านี้เลยเนี่ย โอ้ มันหลายชั่วโมง นับต้องตื่นแต่เช้า นับว่านับบ่ไหว นับก็เลยบอกว่า นับขอมาเมื่อวานนี่ แล้วก็มานอนค้างอยู่กรุงเทพคืนหนึ่ง มันจั่งค่อยสิบ่ได้ขับรถทางไกลเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไป ตม. ไปเคลียร์อิหยังของเราแล้วๆ เช้านี้เราก็ เช้านี้คือกันนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปรายงานตัวอิหยังของเราแล้วๆ แล้วก็สินำก้นมาคือเก่าเลยค่ะ <laughs> ช่วงบ่ายๆ ค่ะ เดี๋ยวนับสิเอาบรรยากาศ บรรยากาศการฉีดวัคซีนว่าคนหน่อยคนหลายเป็นจั่งใด สะดวกรวดเร็วบ่ มาให้เพื่อนๆ ชม
บริเวณกว้างค่ะ คนบ่แน่นนะคะ สถานีกลางบางซื่อค่ะ คนบ่แน่นค่ะ คนบ่หลาย เป็นระเบียบเรียบร้อย จัดระยะห่างอิหยังทุกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะ หมอก็พูดจาดี มือเบาค่ะ เป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ เนี่ยค่ะ คนบ่ได้แออัดคือจั่งภาพที่เราเห็นเนาะค่ะเนาะ ก็ไอ้ที่เราเห็นมันก็เป็นไปได้อยู่ค่ะ เพราะว่า walk in เข้ามาคนก็สิแน่นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าคันใช้วิธีการจองผ่านแอปผ่านมือถือมันน่าจะดีกว่าเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าคนมันก็มาตามจองตามอิหยังเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ ตอนนี้นับได้ฉีดวัคซีนแล้วเด้อค่ะเนาะ แอสตราเซเนกา ตอนนี้นับกำลังอยู่ในช่วงที่ว่าจุดดูอาการนะคะ 30 นาที มาถึงก็ได้ฉีดเลยค่ะ คนบ่หลาย เพราะว่าช่วงที่ผ่านๆ มานั่น walk in หลายเนาะค่ะเนาะ คนก็เลยแน่น อันนี้พอนับมาถึงปุ๊บ มาถึงปุ๊บก็คือเข้าวัดความดันนู่นนี่นั่น รายการแบบบ่ต้องรอสักรายการเลยค่ะ ปุ๊บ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  ฉีดได้เลยค่ะ แอสตราเซเนกา เดี๋ยวนับสิมาอัปเดตให้เพื่อนๆ เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะว่าอาการมันสิเป็นจั่งใด แต่ว่านับตอนนี้นับบ่มีอาการหยังดอกค่ะ ก็เจ็บตรงฉีดนิดๆ หน่อยๆ ค่ะ บ่ได้มีอาการอิหยัง คิดว่าบ่น่ามีปัญหาหยังค่ะ ก็สิเป็นคือจั่งเราฉีดยาปกตินี่ล่ะค่ะ แต่ว่าก็ต้องรอเบิ่งช่วงเย็นเนาะค่ะเนาะว่ามันสิมีเอฟเฟกต์อิหยังหลายบ่ มันสิไข้ มันสิอิหยังบ่ เว้าดังบ่ได้เนาะค่ะ คนหลาย เพราะว่าช่วงนี้ก็คือว่าอยู่ในขั้นตอนที่ว่ารอพัก 30 นาทีค่ะ จ้ะ เดี๋ยวจั่งใดนับก็สิมาบอกเพื่อนๆ อีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะว่าเป็นจั่งใด แต่ก็ดีใจแล้วค่ะ ได้รับวัคซีนแล้ว แอสตราเซเนกา <laughs> มีความสุขดีค่ะ เพราะว่าได้รับวัคซีนตัวนี้เนาะค่ะเนาะ ก็โอเคอยู่ เดี๋ยวนับสิ มาบอกอาการกับเพื่อนๆอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ รอ 30 นาทีกลับฮอดบ้านค่ะ ตอนนี้ก็บ่ได้มีหยังแล้วค่ะ ปกติทุกอย่างค่ะ นั่งรอค่ะ นั่งรอ สู้ๆ <laughs> ตอนนี้นับก็ใกล้ครบ 30 นาทีแล้วเนาะค่ะเนาะ อีกประมาณ 3 นาทีค่ะ 3 นาทีนับสิครบ 30 นาทีแล้วค่ะ ก็ยังบ่ได้มีอิหยังค่ะ ก็คือว่าปกติอยู่ค่ะ บ่ได้มีอิหยัง บ่ได้มีอาการ บ่ได้มีอิหยังเนาะค่ะเนาะ ปกติ หม่องที่ว่าฉีดยาไปตอนแรกๆ ก็เจ็บตุยๆ นิดๆ ค่ะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าบ่เจ็บ บ่เป็นหยังค่ะ ปกติดีอยู่ค่ะ ถือว่าเป็นวัคซีนที่โอเคสำหรับนับอยู่ค่ะ <laughs> แต่ว่าอย่างที่ว่าแหละค่ะ ต้องรอเบิ่งอีกตอนแลงเนาะค่ะเนาะ ว่ามันสิเป็นจั่งใด แต่ว่าตอนนี้นับก็ปกติอยู่ค่ะ บ่เป็นหยัง อีก 2 นาทีค่ะ อีก 10 โมง 38 ค่ะ นับครบ 30 นาที อีกประมาณ 2 นาทีค่ะ นับสิครบ แล้วเดี๋ยวนับก็สิตกตอนแลงมา ถ้าแบบว่ามันมีไข้มีหยังนับก็สิได้มาอัปเดตให้เพื่อนๆ เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ว่ามันมีอาการอิหยังบ่ เป็นอิหยังบ่ ตอนนี้สบายดีอยู่ค่ะ บ่มีอาการ บ่เป็นอิหยังเลย ใส่ครบแล้วค่ะ ใส่ครบแล้ว ตอนแรกๆ ก็ตื่นอยู่ค่ะ ตื่นอยู่ เพราะว่ามาคนเดียวเนาะ แฟนมานำบ่ได้ เพิ่นติดธุระค่ะ ไป ตม. ไปรายงานตัวนะคะ ทุก 6 เดือน แต่ว่าลาวก็รายงานตัวอิหยังไว้แล้วช่วงเช้า เดี๋ยวตกลาวเสร็จของลาวแล้ว ลาวก็สินำก้นมานี่แหละค่ะ แต่ตอนนี้ก็สบายใจค่ะ ปกติบ่มีหยังเนาะค่ะเนาะ เว้าดังบ่ได้นะคะ คนหลาย